ส้มจ้า เรามาคั้นส้มกันนะคะ มาคั้นส้มกันจ้า ปาดเลยค่ะ ว้าว ปาดเลยนะคะ นี่ค่ะ คั้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คั้นส้ม เอาน้ำใส่ตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้ว คั้นส้มกันนะคะเพื่อนๆ ซื้อส้มชุดนี้ไม่ค่อยดีค่ะ เป็นฝ่อเยอะกว่า ฝ่อเยอะมาก ลูกใหญ่ๆค่ะ ขนาดนี้เขาเรียกว่าไซส์เบอร์ 6 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เห็นไหม ถ้าส้มฝ่อมันก็จะออกขาวๆนะคะ ส้มฝ่อมันก็จะออกขาวๆ จะไม่มีน้ำ ซื้อชุดนี้ไม่ค่อยดีค่ะ ส้มน้ำไม่เยอะ เพราะว่ามันออกฝ่อๆ เป็นขาวๆ เพราะว่ามันมีฝ่อ ถ้าลูกไหนไม่ฝ่อน้ำมันก็จะเยอะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ ทานน้ำส้มด้วยกันนะคะ